สวัสดีผู้ฟังผู้รักการสร้าง wealth ทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Wealth Talk 5 minutes a day to beat your yesterday รายการที่จะทำให้ทุกคนได้เริ่มต้นการสร้าง wealth ทั้ง 5 ด้วยเวลาเพียง 5 นาทีต่อวันด้วยกันนะครับ วันนี้ EP ที่ 95 จิตมนุษย์นี้ไซร้ยากแท้หยั่งถึง วันนี้เรามาต่อจากเนื้อหาในครั้งที่แล้วที่คุยกันไว้เรื่อง Psychology of Money นะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าเงินเป็นนวัตกรรมครับที่คิดค้นโดยมนุษย์ แน่นอนฮะ กว่าจะเป็นนวัตกรรมได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งนี้ไม่ง่ายใช่ไหมฮะ อย่างเช่นนวัตกรรมแรกๆของมนุษย์ก็คือเรื่องไฟครับ ลองคิดดูสิครับในยุคเผ่าดึกดำบรรพ์เนี่ย เขาค้นพบเรื่องไฟได้ น่าทึ่งใช่ไหมฮะ ทำให้พอมีไฟเนี่ยโหเป็นจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมอื่นๆ เกิดอารยธรรมมากมาย เพียงเพราะไฟเนี่ยแหละครับทำให้เกิดความอบอุ่นทำให้รูปแบบการปรุงอาหารนี่เปลี่ยนไป แล้วก็นำไปสู่สิ่งต่างๆมากมายต่อจากนั้นครับ แต่ไอ้ นวัตกรรมเองก็เช่นเดียวกันฮะ ถ้าเกิดว่าใช้ให้เป็นประโยชน์ก็จะเกิด ประโยชน์มากๆ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้ประโยชน์ก็จะสูญเสีย อำนาจจากสิ่งสิ่งนั้นเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นเผ่าพันธุ์หลายๆเผ่าพันธุ์ซึ่งเป็นผู้คิดค้น เงินขึ้นมาเนี่ยบางครั้งก็ไม่อาจรับมือได้อย่างน่าแปลกใจเลยใช่ไหมฮะ มันเป็นเพราะอะไรกัน ในหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายไว้เป็นอย่างดี โดยถึงจะพาไปสัมผัสถึงความ ฉงนงงงวยนะฮะ ของความสัมพันธ์ระหว่างคนกับเงินในหลากหลายมิติครับ ผ่านการรวบรวมข้อมูล อย่างมากมาย ซึ่งพอพูดถึงเรื่องมิติแล้วก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องมุมมองที่เราเคยคุยกันไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมฮะว่า เราจะได้เข้าใจนะฮะว่าทำไมคนฝั่งตรงข้ามเราถึงมองเลขนี้เป็นเลข9แต่ตัวเราเองอ่านเลขนี้เป็นเลข6มันก็เหมือนคน4ประเภทที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับว่า เราเองควรจะต้องเป็นคนประเภทที่4คือเข้าใจการมีอยู่ของคนที่มองเป็นเลข6ว่าเพราะเขาอยู่ด้านซ้ายเขาเลยเห็นเป็นเลข6แล้วก็เข้าใจว่าคนที่มองเห็นเป็นเลข9ก็เขาคิดอย่างนั้นเหมือนเข้าใจว่าทำไมคนรวยถึงเป็นคนรวยคนจนถึงเป็นคนจนก็เพราะเขามี mindset ที่ต่างกันเนี่ยแหละครับ เพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือมันก็จะทำให้มุมมองในความคิดของคุณเนี่ย มันกว้างขึ้นครับยังไม่ต้องถึงขนาดรวยจนหรอกครับแค่ขอให้เข้าใจก่อนว่าอ๋อ คนมีเงินคนที่ไม่มีปัญหาทางการเงินเนี่ยเขาคิดยังไง คนที่เขามีปัญหาทางการเงินเนี่ยเขาคิดยังไงแค่นั้นแหละครับก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่จะทำให้เรานั้นได้สร้างเวลครับ ซึ่งคุณมอร์แกนเฮาเซลนะฮะก็คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เขียนหนังสือขึ้นมาจากการที่รวบรวมข้อมูลแล้วก็ข้อสังเกต จากการที่เขาเนี่ยมีอาชีพเป็นนักวางแผนทางการเงิน ซึ่งมีโอกาสได้ใกล้ชิดแล้วก็คลุกคลีกับตัวเงินเองแล้วก็บรรดาเจ้าของเงินอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องสั้นทั้งหมดในหนังสือเล่มนี้ที่เขาได้เขียนไว้นะฮะก็มาจากประสบการณ์ตรงๆของเขาที่จะกล่าวถึงเนื้อหาทั้งในระดับปัจเจกบุคคลในระดับสังคมนะครับรวมถึงระดับประเทศ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่มตกผลึก และผมก็มาช่วยตกผลึกให้อีกทีนึงจากประสบการณ์ของตัวผมเอง ก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าเงินนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยมันเปลี่ยนไปจริงหรือเปล่า หรืออะไรกันแน่ครับที่กุมชะตากรรมทางการเงินของเราอยู่ ความรู้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเพราะว่าเราดวงไม่ดีใช่ไหมฮะทำไมเราถึงไม่รวยทำไมเราถึงไม่เก่งเรื่องการเงินทำไมเราถึงไม่สามารถที่จะลงทุนและชนะเงินเฟ้อได้สักที หรืออะไรกันแน่ครับที่มันทำให้ผลตอบแทนทางการเงินของเราเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดี แล้วไอเหตุการณ์ที่เรากำลังทำอยู่ หรือจุดเหตุการณ์ที่เราทำเนี่ยมันส่งผลอย่างไรกับเรา รวมถึงส่งผลอย่างไรกับอนาคตทางการเงินของเรา เพราะเราเนี่ย มักจะไม่รู้เลยใช่ไหมครับว่าโลกเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก เราก็คิดว่าเราตัวใหญ่แล้วใช่ไหมฮะแต่จริงๆโลกใหญ่กว่าเราเยอะเลย ตัวเราเองเนี่ยเป็นเพียงจุดเล็กๆครับที่อยู่บนโลกเท่านั้นเอง และถ้าเราคิดว่าโลกเราใหญ่แล้วเนี่ยนะฮะถ้าเอาโลกไปเปรียบเทียบกับจักรวาลแล้วฮะ จักรวาลมันก็เป็นเหมือนจุดเล็กๆที่อยู่ในระบบ ของโลกนะฮะก็จะเป็นจุดเล็กๆที่อยู่ในระบบจักรวาลอีกทีนึงนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็มีเรื่องราวมากมายที่จะต้อง ศึกษา ให้เข้าใจ ขนาดโลกที่ใหญ่ขนาดนั้นยังศึกษายากขนาดนี้เลยนะฮะแล้วมนุษย์เราล่ะครับ ที่มีจินตนาการมากมายก่ายกองแต่ละมนุษย์แต่ละคนก็ย่อมมีความซับซ้อนแล้วก็ลึกล้ำไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลยครับ จึงเป็นที่มาของ EP นี้ที่ผมตั้งชื่อว่าจิตมนุษย์นั้นไซ ยากแท้หยั่งถึงครับอันถ้าอยากจะเข้าใจโลกอยากจะเข้าใจเงินเราก็ควรจะต้องเข้าใจจิตวิทยาว่าด้วยเงินในตัวเราเองก่อน หนังสือเล่มนี้ก็พยายามที่จะร่วมนะครับให้ทุกคนเนี่ยมาสร้างสรรค์สังคมนักอ่านผู้มั่งคั่งและไม่ใช่มั่งคั่งแค่เรื่องเงินอย่างเดียวนะฮะก็มั่งคั่งทั้งรวยทรัพย์แล้วก็รวยสุขไปด้วยกันครับ วันนี้จบไปด้วย the most important thing to do if you find yourself in a hole is to stop digging วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้เคยกล่าวไว้ว่าไอ้สิ่งที่มันสำคัญมากที่สุดเลยนะฮะที่คุณควรจะทำเวลาที่คุณค้นพบตัวเองว่าคุณอยู่ในหลุมหลุมหนึ่ง สิ่งที่คุณควรจะทำมากที่สุดก็คือหยุดการขุดหลุมให้มันลึกลงไปกว่าเดิมฮะ พูดง่ายๆคือถ้าเราไม่รู้ เราก็อย่าโชว์ความไม่รู้ให้คนอื่นรู้ฮะว่าเราไม่รู้เพราะฉะนั้นก็หยุด ในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ แล้วก็ไปหาความรู้ดีกว่าไหมครับจะได้ไม่ต้อง ไม่รู้ลึกไปมากกว่าเดิมหรือพูดง่ายๆก็คือพ่ายแพ้ทางการเงินให้มากกว่าเดิม มันถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องลุกขึ้นมาสู้นะฮะในการที่จะหาความรู้ทางการเงินวันละเล็กวันละน้อยครับอย่างเช่นการมาฟังคลิปวิดีโอ YouTube ดีๆเป็นต้นนะครับวันนี้ขอขอบคุณสำหรับการติดตามอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์ติชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอทุกคนมีความสุขในการสร้างเวล สวัสดีครับ